ข้าวปั้น ปั้นครับ ปั้นเงยหน้าหน่อยลูกเงยหน้าหน่อยโอ้โห รู้มาก รู้มากจริงๆ รู้มากจริงๆเลยลูกข้าวปั้นเด็กถังขยะของเรา ข้าวเหนียวข้าวปั้น ปั้นครับ หล่อจังเลยลูกไหนเงยหน้าขึ้นอีกหน่อยเงยหน้าขึ้นความหล่อหน่อยเร็ว ปั้นเอ้ย ปั้นเงยหน้าดูความหล่อหน่อยเร็วๆ <laughs> รู้มากจริงๆเลยข้าวปั้นเด็กน้อยของเราตอนนี้ไม่น้อยแล้วนะคะ ดูตอนนี้ไม่น้อยแล้วเนี่ยโอ้โหดูท่านั่งสิ น่าเอ็นดูท่านั่งข้าวปั้นไปดีกว่าแม่ ไปดีกว่า ไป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 ไหนไปไหน ไปแล้วเดินไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ใช่ไหม ใช่ไหมลูก นี่ใครข้าวตัง อันนี้คุณแม่สมศรี ข้าวตังตังเอ้ยตังเงยหน้าดูหล่อๆหน่อยเร็ว ตัง ตังตังครับ ข้าวตัง ไหนเงยหน้าหน่อยสิ โอ้ข้าวตังก็หล่อ ข้าวตังก็หล่อครับหล่อมากๆเลยลูก ข้าวตังหล่อมากๆเลย อันนี้ใครนี่ข้าวเหนียว เหนียวเอ้ยเหนียว เหนียวเงยหน้าดูดิเหนียวเงยหน้าดูหล่อๆหน่อยลูก เหนียวครับ ข้าวเหนียว พุงย้อย <laughs> ข้าวเหนียวพุงย้อย เหนียวครับ เกเรเขาก็ค่อนข้างจะเกเรอยู่นะคะ สมศรี แม่สมศรี เจ้าแม่สามสี สามสีเอ้ย อันนี้เจ้าแม่สามสีเหรอลูกฮะ ไหนเงยหน้าขึ้นดูหน่อยสิ โอ้โห เจ้าแม่สามสียังสวยเหมือนเดิม สวยเหมือนเดิมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มาใกล้ไม่ได้เนี่ยใกล้ไม่ได้ทำว่าไงลูกว่าไงลูก สามสีคนสวย คนสวยเหรอคะ สาวน้อยฟ้าใส ฟ้าใสเหรอลูกฟ้าใสเหรอคะ อ๋อคนเก่งนะลูก ฟ้าใสคนสวย หน้าตาคล้ายกัน เด็กบ้านเนี้ยบ้านขอนแก่นเนี่ยหน้าตาคล้ายกันปลาทูฟ้าใส ตะวันอะไรอย่างเงี้ยหน้าตาคล้ายกันนะคะ ข้าวตังข้าวตังจะเอาอะไรลูก ข้าวตังจะเอาอะไรอยากได้อะไรบอกแม่สิ อยากได้อะไร แม่สมศรี แม่สมศรีเนี่ยเขามาคลอดลูกที่บ้านแม่เกียงที่กรุงเทพนะคะเขาเป็นแมวจร มาคลอดที่บ้านแม่เกียงที่กรุงเทพก็มี กะหล่ำผักกาดแล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะลูกของเขานะคะ ส่วนกะหล่ำผักกาดต้นหอมเนี่ยมาอยู่ห้องนี้กันหมดกับแม่นะคะส่วนผักชีเนี่ยอยู่ห้องด้านในไม่ยอมออกมา ออกมาก็ วิ่งวิ่งร้องอยากกลับคืนไปห้องข้างในนะคะแล้วห้องข้างในเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยเล่นกับใครด้วยนะคะ ผักชีอ่ะ เขาไม่เล่นกับใครเลย เขาเป็นแมวที่ ชอบอยู่อิสระ นี่ก็ใบตองลูกของแตงกวานะคะเนี่ยก็ชอบมาอยู่ห้องนี้เหมือนกันห้องนี้ได้กินเยอะห้องนี้ <laughs> ทำอะไรนิดนึงเหลือของใครมีก็ให้กินห้องนี้ไวมากได้กินอ่ะเลยไม่อยากไปอยู่ข้างในนะคะเนี่ยใบตอง ทำกับข้าวก็ได้กินก่อนนะคะห้องนี้ ข้าวปั้น ไออะไรลูกไอคอกไอแคกทำไมลูก สำลักอะไรสักอย่างนี่แหละไอ ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวก็หาย เขาแข็งแรงดีนะคะ จ๋าสมศรีจะเอาอะไรคะ น้องสมศรีคนสวยเหรอ สมศรีคนสวยเหรอคะ หายยังหายไอยัง <laughs> ต้องให้แม่อุ้ม แม่อุ้มแล้วหายไอเลยเอ้า ดูเจ้าขนุนนะคะดูขนุนนอน ดูนอนนอนมีความสุขหลับลึกเลยนะคะขนุนน่ะ หลับสบายเลยดู ตรงนี้ได้แดดหน่อยๆนึงอุ่นๆนะคะในนอนสบายเลยขนุน ดูท่าเขานอน ปั้นปั้น ปั้นปั้น บุญส่งบุญส่ง บุญส่งลูกหันมาบุญส่งหันมา หันมาหน่อยเร็ว ไม่เอาไม่เอานี่ ข้าวตังไม่เกเร เอ้า ต้นกล้าต้นข้าว ต้นข้าวนะคะ หายแล้วใช่ไหมหายไอแล้วใช่ไหม หายแล้ว มาวนเวียนกันอยู่ถ้าแม่มานี่คือ ออกมากันเต็มเลยแม่ยืนอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นไม่ว่ากลุ่มนอกกลุ่มในนะคะ แม่อยู่ตรงไหนก็มาอยู่ด้วยกัน นี่ไงใบบุญ ใบบุญ ทุกคนคิดถึงใบบุญไหม คิดถึงใบบุญไหมคะใช่ไหมลูกใบบุญค่ะ ใบบุญ อ้วนปุ๊กเลยนะเราอะฮะ ไม่ได้เลี้ยงลูกสบายเลย ลูกก็ไม่ได้เลี้ยง สบายเลยนะ เป็นยังไงลูกไอฮะ อะไรมันคันคอ คันคอเหมือนเขาคันคอนะคะ ไม่มีอะไรนะน้องฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ได้รับวัคซีนแล้ว น้องสบายดีนะคะ กินข้าวเก่ง คงจะคันคอแหละ แล้วไอไม่ได้จังหวะเหมือนเราอย่างนี้แหละ เวลาคันคอไอไม่ได้จังหวะที่มันจะหยุดหายไออ่ะ ก็จะไออยู่อย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวคงจะหายนะคะ อันนี้ก็รักกันมาก หัวชนกัน หัวชนกันอยู่เนี่ย รักกันมากเลยนะ ข้าวปั้น ต้นกล้า ดูขนุนนอนนะคะ น่าเอ็นดูมากๆเลย ดูนะ จากเด็กน้อยที่โดนหมาไล่กัดนะคะ หมาไล่กัดแล้วไปหาขอข้าวเขาก็ไม่ได้ข้าวกินนะคะ ก็ไม่ได้กินข้าว แม่ต้องพาเดินคอตกกันกลับบ้านนะคะ นึกภาพออกเนาะนะคะ เห็นยายเขาเล่าให้ฟัง เนี่ย ตอนนี้ได้กินอิ่ม ได้นอนหลับ ได้อยู่สุขสบาย ได้ทำวัคซีนนะคะ อยู่รอดปลอดภัยนะลูกนะ ขนุนมันแกวมะยมนะคะ ลูกของแม่ทับทิมนะคะ อ้อนทำไม ร้องทำไม อ่ะ ลงตัวแล้วใช่ไหม ดีแล้วใช่ไหม หายแล้วใช่ไหม หายไอแล้วเนาะ <laughs> ได้จังหวะแล้วเนาะ เออ เดี๋ยวก็หาย แป๊บเดียวก็หาย ไปกินน้ำไปลูกไป ไปกินน้ำนะ งั้นแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ